ผมก็คิดว่าถูกต้องในการจะเปรียบเทียบคนเราเป็นเกม ซึ่งเป็นเกมที่ทุกคนต้องเลือกเอง ในชีวิตผมน่าจะเป็นแบบแอคชั่นแฟนตาซีผมเป็นคนใช้ชีวิตโลดโผนมากนะครับ แล้วก็เป็นคนใช้ใจนำการกระทำก็จะมีหลาย ๆ ครั้งที่ผลมันออกมาแบบไม่น่ารักเท่าไหร่ แต่ว่าผมก็ถือว่าผมก็ได้เรียนรู้ชีวิตของผมครับ ได้เอา voltage ครับขอบคุณครับ สวัสดีครับ ผมเบน ชลาทิศครับ และนี่คือ Off the Record ของเบนครับ จุดเริ่มต้นที่รู้สึกว่าอยากเป็นนักร้องก่อนนะครับ คือมันมาตั้งแต่เด็กอะก็เป็นคนอยากจะ entertain คนอะแล้วก็พอมาถึงช่วงประมาณป.1 ป.2 อะเราจะเห็นแบบเวลาที่โรงเรียนมีงานอะไรแล้วจะมีรุ่นพี่ต้องขึ้นไปแสดงบนเวทีอะไรแบบนี้เรามีความรู้สึกว่าทุกครั้งที่เราดูคนแสดงบนเวทีเรามีความรู้สึกว่าเราอยากอยู่ตรงนั้นจังเลย ถ้าพูดถึง Bakery Music มันก็คือความทรงจำที่สวยงามสำหรับผมนะครับทุกวันมันคือฝันที่เป็นจริงอะ
อยู่ที่เธอนั้นจะกล้าเปิด
เพราะว่าในชีวิตผมก็นึกแต่ว่าผมทำได้แค่ร้องเพลงอะเรียนยังไม่รู้จะเรียนอะไรต้องไปเรียนร้องเพลงอะครับแล้วพอวันหนึ่งเราได้เป็นนักร้องจริงๆเราเข้าไปที่ค่ายตอนนั้นค่ายเราอยู่ที่อาคารหลังเซ็นทรัลชิดลมนะครับเข้าไปไม่มีอะไรก็ไปเข้าไปขอกินมาม่าอะไรของพี่เขาอะไรเงี้ยเรารู้สึกว่าเป็นช่วงเวลาที่เรามีความสุขที่เราได้ไปอยู่ในบรรยากาศแบบนั้นถ้าถามถึงเพลงที่เปลี่ยนชีวิตของผมเลยนะครับมันคืออัลบั้มชุดที่1ของผมอัลบั้มเบน ชลาทิศคือตั้งแต่เริ่มปล่อยซิงเกิลเพลง Celebration อ่ะมันขึ้นอันดับหนึ่งพอเราเข้ามาอยู่เบเกอรี่มีเพลงใกล้กับพี่บอยมันเป็นเพลงโฆษณาพอตอนเราปล่อยเพลงคะแนนแห่งชีวิตเนี่ยมันก็ขึ้นชาร์ตอันดับสูงอ่ะจนเรามีความคาดหวังในตัวเองว่ามันต้องดีมากเลยอัลบั้มที่เราทำเนี่ยแต่กอบกับตอนที่เรากำลังจะปล่อยอัลบั้มชุดแรกมันเป็นช่วงที่เบเกอรี่โดนเทคโอเวอร์พอดีแล้วก็พี่บอยก็ทำเพลงให้เราเสร็จเรียบร้อยแล้วแต่พอหลังจากนั้นทุกอย่าง production อะไรออกหมดแล้วเหลือแค่ master กับเบนกับทีมงานใหม่ค่ายใหม่ที่เข้ามาดูแลซึ่งว่ามันไม่ได้เป็นสิ่งที่เราตั้งตัวทันอะกลายเป็นว่าอัลบั้มชุดนั้นมันไม่ประสบความสำเร็จทำให้เรารู้สึกถึงสัจธรรมว่าอ๋อโอเคมันไม่ได้ทุกอย่างมันไม่ได้เป็นไปอย่างที่เราคิดมันทำให้ผมปลงได้เร็วมากแล้วก็ใช้เตือนสติตัวเองบ่อยๆว่าโอเคไม่มีใครอยู่จุดสูงสุดได้ตลอดแล้วก็ไม่มีใครจะแบบโชคดีได้ตลอดเวลาอย่างเงี้ยครับ ถ้าตอนเช้าก็จะเป็นกาแฟลาเต้ทั่วไปจริงๆที่บ้านผมก็จะมีเครื่องชงตอนเช้าก็จะต้องกาแฟก่อนเพราะไม่งั้นจะไม่มีแรงทำอะไรเลยนะครับก่อนหน้านี้ก็เคยมีประสบการณ์เคยเปิดร้านกาแฟเพราะว่าที่บ้านก็เคยทำธุรกิจเป็น ทำโรงแรมเล็กๆอยู่ที่พัทยาก็จะมีคาเฟ่เล็กๆไม่มีคนทำกาแฟเราก็ต้องไปฝึกทำกาแฟฝึกทำอะไรเนี้ยเราก็รู้สึกเราเริ่มผูกพันกับกาแฟตั้งแต่นั้นครับถ้าให้เปรียบเทียบตัวเองกับกาแฟนะปัจจุบันนี้เหรอ เราก็รู้สึกว่าชีวิต มันขมขึ้นมั้งแล้วก็เรียกว่าแก่ขึ้นเข้มขึ้นก็น่าจะเปรียบตัวเองกับเอสเปรสโซ่ครับ
เธอ เท่าไร ฉันต้องคอยบังคับใจฉันให้
ผมก็โตมาใน generation ที่ทุกคนได้เรียกว่าโลกได้รู้จักกับโรคเอดส์กับ HIV ถ้าเท่ากับทุกคนแล้วผมอยู่ใน generation ที่เห็นว่าตั้งแต่เริ่มต้นมาตั้งแต่แบบว่าผู้ติดเชื้อคนแรกเข้าไทยอะไรแบบนี้เป็นที่ฮือฮาแล้วก็สโลแกนสมัยก่อนมันคือแบบโรคเอดส์รักษาไม่หายเป็นแล้วตายแน่นอนเนี่ยคือสโลแกนของสาธารณสุขสมัยก่อนแล้วพอวันหนึ่งเราได้พอเราโตขึ้นเราได้อยู่ใกล้ชิดมีเพื่อนอะไรที่เรารู้สึกว่าอ๋อเพื่อนที่สนิทจริงๆแล้วเขาเปิดใจกับเราว่าเขาเป็นหนึ่งในผู้ที่อยู่กับ HIV ซึ่งเราก็รู้สึกว่า เราได้เรียนรู้ใหม่ว่าเขาได้รับยาต้านแล้วหมอก็บอกว่าเขาอยู่ได้แบบว่าเขาสามารถใช้ชีวิตอยู่ได้อะซึ่งมันเปลี่ยนมุมมองที่เราเคยรู้ทั้งหมดเกี่ยวกับโรค HIV ไปทั้งหมดเลยนะครับพอนั่นแหละมันถึงเป็นจุดเริ่มต้นที่เรามีความรู้สึกว่าเราด้วยการที่เราอยู่ในสังคม LGBTQ อะไรแบบนี้เราจะเจอกับเคสแบบนี้เยอะพอวันหนึ่งเรามีโอกาสได้มาอยู่ตรงจุดนี้เราก็เลยยินดีมากๆที่จะเป็นหนึ่งในกระบอกเสียงให้เขา จริงๆ passion ของผมใน มีอย่างเงี้ยไม่เคยเปลี่ยนมานานแล้วคือการนอนและการอยู่เงียบๆและการไม่ต้องคุยกับใครเลยครับนั่นแบบเป็นเรื่องที่แบบวันหนึ่งถ้าผมได้สัก5 ชั่วโมงจะดีกับผมมากเลยเพราะว่าเวลาอยู่บ้านผมก็ไม่ค่อยคุยกับใครแฟนเพื่อนผมก็ไม่คุยด้วย ผมก็นั่งของผมเต็มที่ก็ผมก็เล่นเกมอะไรของผมนั่นคือแบบสิ่งที่ทำให้ผมมีความสุขหรือว่าเป็นช่วงเติมพลังให้ผมในแต่ละวันครับ ชอบเล่นเกมเพราะว่าเหมือนกับว่ามันฝังใจตอนเด็กตอนเด็ก แม่ไม่เคยซื้อเกมอะไรให้เลยครับเพราะว่าตอนเด็กแม่ไม่ให้เล่นเกมต้องหนีไปร้านเกมเรามีความรู้สึกว่ามันคือหลังเลิกเรียนแล้วว่ามันคือเวลาผ่อนคลายของเด็กๆแล้วควรจะให้เขาได้ใช้ชีวิตได้ไปเล่นดนตรีได้ไปออกกำลังกายได้ไปเตะบอลได้ไปเล่นเกมอะ แนวเกมที่เป็นชีวิตของเบนนะครับมันเป็นวาไรตี้มากเลยในชีวิตผมน่าจะเป็นแบบแอคชั่นแฟนตาซี มีทั้งเรื่องดีเรื่องไม่ดีเรื่องควรรู้ไม่ควรรู้ควรพูดไม่ควรพูด ผมเป็นคนใช้ชีวิตโลดโผนมากนะครับแล้วก็เป็นคนใช้ใจนำการกระทำก็จะมีหลายๆครั้งที่ผลมันออกมาแบบไม่น่ารักเท่าไหร่แต่ว่าผมก็ถือว่าผมก็ได้เรียนรู้ชีวิตของผมจริงๆแล้วในการใช้ชีวิตของเรามันเหมือนเป็นการ ก็เหมือนเป็น strategy ที่เราต้องวางเอาไว้ว่าเราจะให้ชีวิตเราไปยังไงหลาย ๆ คนมองชีวิตตั้งแต่เกิดยันตาย บางคนก็แบบว่าเลือกที่จะปล่อยจิตใจตาม ใช้ชีวิตตามสิ่งที่โลกนำพาไปสิ่งที่ตัวเองรัก สิ่งที่ตัวเองชื่นชม ฉันเรียนคณะนี้ที่ฉันชอบ ฉันจะแต่งงานกับคนที่ฉันรักเท่านั้น แม้ว่าเขาจะ เป็นคนยากจนหรือเป็นคนร่ำรวยหรืออะไรก็แล้วแต่และฉันจะใช้ชีวิตอย่างที่ฉันอยากจะเป็น มันก็แล้วแต่ว่าคนอยากจะวางชีวิตของเขาไว้ยังไงผมก็คิดว่าถูกต้องในการจะเปรียบเทียบคนเราเป็นเกมที่ทุกคนต้องเลือกเอง ตอนนี้ก็ได้กลับมาเป็นนักร้องเป็นศิลปินเต็มตัวนะครับ ก็มีเพลงใหม่มาฝากทุกคน 2 เพลงเลยนะครับ ชื่อเพลง Destiny
ไม่ว่าจากนี้จะเป็นเช่นไร ทุกครั้งเธอหันมองฉัน
ลองฟังกันได้นะครับ รวมถึงอีกเพลงหนึ่งรับรองว่าเพราะมากชื่อเพลงวงกลมนะครับ ก็ฝากไว้ด้วยนะครับ วันนี้ขอบคุณมากๆครับทุกคนครับ
ครับพักผ่อนได้ครับ
ได้ครับกลับไปนอนเหมือนเดิม